เสียงกระดิ่งดังแปลว่าร้านขวัญรีวิวค่ะสวัสดีวันเสาร์ค่ะลูกค้าทุกท่าน วันนี้ลูกค้าค่ะ เดินทางมาไกลจัดหนักจัดเต็มเดินทางมาจากไหนนะคะพี่พัทยา
พัทยา
พัทยาเห็นไหมพัทยาก็แค่ปักซอยกับร้านขวัญนะ ลูกค้าโซนนู้นที่อดใจไม่ไหวเมื่อไหร่ร้านขวัญจะไปสักที บางทีไม่ได้ไปก็มาก่อนได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับเลยนะ เพราะว่าคิวหน้าร้านหนาแน่นมากคันนี้ที่แรกลูกค้าจัด100 วัตต์1คู่แล้วจะนำชุดไฟสปอตไลท์มาให้ติดตั้ง พี่ขวัญไร่มนต์นี่ท่าไหนไม่รู้ ไม่ได้ไร่มนต์ค่ะ บอกแค่ลูกค้าว่า
มันจะได้อยู่ในระบบเราแล้วก็ดูแลตลอดไปอ่ะ
นี่นะคะ ก็คือสรุปก็เลยเป็น100 วัตต์กับ100 วัตต์นะคะ ติดตั้งตำแหน่งนี้เลย คู่บน100 วัตต์ คู่ล่าง100 วัตต์ แล้วก็มาเพิ่มเติมชุดไฟหรี่เลี้ยวในโคมนะคะ คางสีในตอนด้วยนะอ่ะเดี๋ยวหนูอธิบายให้พี่ฟังอยู่ด้านหลังก็ได้ค่ะ พี่พอรู้อยู่เนาะโอเค
ดูจนเป็น
โอเค
เดี๋ยวดู เรียกดูจนเป็น
ไฟร้านขวัญมอเตอร์ซาวมี3ลำแสงในหลอดเดียวค่ะ เปิดสีขาวขาวขาวเปิดสีขาว2คู่เลย เปิดสีขาวอยู่รถเบียดมารถตัดหน้ามาลูกค้าสามารถกดพักไฟสูงขอทางได้เลย ไฟสปอตไลท์จะขึ้นเต็มระบบพร้อมไฟสูงตัวรถเป็นขาวครึ่งเหลืองครึ่งค่ะ
หรือเปิดค้างก็ได้
มีโอกาสเดินทางเจอฝนเจอหมอกอยากเคลียร์เส้นทางเปิดที่ลำแสงนี้ได้เลย ยกไฟสูงได้เลย ข้างล่างตัดเป็นขาวข้างบนเป็นสีเหลืองทำให้มองเห็นถนนชัดเจนขึ้น รถสวนมาเราปิดให้เขานะคะ ตรงกลางปิดค่ะนี่พี่เหลืองเหลือง สีเหลืองคือนะคะ เดี๋ยวพี่กลับพัทยาแนะนำใช้ลำแสงนี้ได้เลย สีเหลืองคือไฟสูง 100% แนะนำใช้กลางวันทำความเร็วเสริมความปลอดภัยเวลาเราเดินทางกลางวัน เพราะอะไรบางทีรถใหญ่ค่ะ เขาไม่เห็นเราบางทีรถใหญ่เขาไม่ได้ยินเสียงท่อรถเราเขาเปิดกระจกเขาปิดกระจกแล้วก็เปิดเพลงด้วยซ้ำอย่างน้อยเขาเห็นกระจกหลังว่าอ๋อมีไฟมามีลูกไฟมานะอ่ะก็อ๋อโอเค มีรถมาเสริมความปลอดภัยกลางวันนะ หรือถ้าเขาเผลอเบียดมาปาดมากดพักไฟได้เช่นกันนะ หรือไม่เปิดไฟอะไรเลยค่ะ ลูกค้าก็ต๊อปไฟได้หรือกลางคืน
หรือจะเลือกขาว
ข้างบนกลางวันเดินทางอย่างนี้ได้เลยนี่ ข้างบนสีขาวข้างล่างสีเหลือง เดินทางลำแสงนี้ได้เลย
ข้อสำคัญเวลาใช้ไฟคือถ้าขับชิวๆไม่ถึง50ให้ใช้คู่ใดคู่หนึ่ง
ค่ะ
เลย50ไปแล้วนะครับผมมันจะ engine มันไปเรื่อยๆก็ใช้ได้เลยเต็มที่4คู่
ใช่
ไอ้2คู่โอเค
ใช่เป็นประมาณนี้โปรโมชั่นแตร พร้อมกับชุดไฟหรี่เลี้ยวในโคมค่ะ นี่นะคะ นี่ เวลาเปิดไฟเลี้ยวอีกข้างหนึ่งไม่ดับแล้วค่ะ เป็นเอกลักษณ์จากร้านขวัญที่สำคัญเส้นไฟค่ะ สวยงามมากๆเลยเห็นชัดเจนนะ นี่เอาละค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์ไฟหรี่เลี้ยวในโคม หรือไฟรายการอะไรที่ร้านขวัญมอเตอร์ซาวมี อย่าลืมร้านขวัญมอเตอร์ซาววันนี้พี่มาจากพัทยาใช่ไหมคะ วันมีปัญหาวัน service ก็ต้องกลับมาหาหนูนะ เพราะมันเป็นการดูแล service ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ แต่ขอแค่นัดวันแล้วก็กลับเข้ามานะ เราดูแลกันแบบนี้ค่ะ นี่คือครอบครัวขวัญมอเตอร์ซาวโอเค สวัสดีค่ะ